เจ้าของบ้านเขาก็เลยบอกว่าให้งัดประตูให้พังประตูเข้าไป
อืม
พอเข้าพังประตูเข้าไปเปิดประตูขึ้นไปก็ขึ้นไปเจอศพอยู่ในตู้แช่ ได้เจอกับ เพื่อนคนตาย
อา
แล้วพอทีเนี้ยพอสอบถามปุ๊บเขาบอกว่า เขาติดต่อคนนี้ไม่ได้ติดต่อได้ครั้งล่าสุดวันศุกร์
อืม
แล้วตอนที่เขาเข้ามาเนี่ย คือประตูมันล็อกอยู่
อืม
ไอ้เพื่อนคนตายเนี่ยเขาก็เลยโทรหาเจ้าของบ้านเพราะว่าเขามีเบอร์เจ้าของบ้านอยู่
อืม อือฮึ
โทรหาเจ้าของบ้านเสร็จแล้วทีนี้ เจ้าของบ้านเขาก็เลยบอกว่าให้งัดประตูให้พังประตูเข้าไป
อืม
พอเข้าพังประตูเข้าไปเปิดประตูขึ้นไปก็ขึ้นไปเจอศพอยู่ในตู้แช่
อืมอืม
เขาก็เลยลงมากันหมดก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่
อะฮะคนตายนี่เขาเป็นคนสัญชาติอะไรครับ
น่าจะเมียนมา
อะฮะเพื่อนเขาบอกว่าคือเพื่อนเขาได้งานกันหมดแล้วเหรอหรือยังไงถึงเหลือคนเดียว
ใช่ คือเขากำลังมาสัมภาษณ์กับนายจ้างอยู่
อืม
ครับ
อืมอือๆ
เหมือนนายจ้างกำลังหางานให้อยู่แต่5คนที่เหลือคือเขาได้งานหมดแล้วนายจ้างไปส่งที่ทำงานหมดแล้ว
อืม เหลือคนนี้คนเดียว
ที่ว่าเป็นนายจ้างเขาอะ
อ๋อแล้วคือตัวนายจ้างที่เราไปอยู่ไหม
ไม่มีแล้วครับ
หนีไปแล้ว
หนีไปแล้ว
อ๋อแล้วเพื่อนเขาปักใจเชื่อไหมว่านายจ้างเราเป็นคน
ไม่มั่นใจครับเพราะว่าตอนที่นั่นเขาบอกว่า มันมีอยู่5 คนแต่ตอนเนี้ยที่เขาตำรวจเรียกไปน่าจะมีประมาณ4 คน
อ่าฮะ
4 คน 5 คนครับ
สี่ห้าคนที่ไปเรียกไปเป็นพยาน
ครับคนที่เขามาที่จะมาหาเพื่อนคนเนี้ยเพราะกระเป๋าเขามีอยู่6 ใบตอนเนี้ยรวมทั้งของคนตายวางอยู่ชั้นล่าง
อืม อ๋อเขาบอกไหมว่าได้คุยกับคนตายครั้งสุดท้ายวันไหน
วันศุกร์ครับ
วันศุกร์ที่ผ่านมา
ครับผม
หลังจากจนถึงวันนี้
ก็คือติดต่อไม่ได้แต่พวกนี้คือเขาทำงานอยู่เขาก็เลย
อืม
มันวันเสาร์เขายังทำงานอยู่เงี้ยครับเขาก็เลยวันอาทิตย์เขาก็เลยมาหาเพื่อนเขา
อืม อ๋อสุดท้ายไม่เจอเป็นศพสภาพศพที่เราเจอเป็นยังไงบ้างพี่
อยู่ในตู้แช่ครับ
ในตู้แช่
ถูกหั่น
ถูกหั่นทางไหนบ้าง
ช่วงขา
หั่นขา
หั่นขาครับแต่ส่วนตัวข้างบนไม่เห็นไม่รู้ว่ามันทับอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
อ่า
เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ
ครับ ผู้ชาย
ผู้ชายอ๋อ
อายุน่าจะประมาณเท่าไหร่
ไม่เห็นส่วนตัวเลยพี่
อืมอืมเห็นแต่ขา
ครับ เห็นแต่ขาที่อยู่ในตู้แช่ครับ
อ่าอ่าอ่าโอเคพี่โอเคครับขอบคุณครับพี่